เขาก็จะมั่นใจในการลงมาคาเฟ่ของเรา แล้วก็รู้สึกได้ว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยมีอะไรดี เพราะฉะนั้นเนี่ยครับวิธีการจอดรถที่ผมเตรียมไว้เนี่ยพอเวลามันเป็นสถานที่ที่มันไกลๆเนี่ยครับผมต้องการให้ที่จอดรถเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเลย แต่ทำไงให้อาคารมันเด่นขึ้นมาได้ ผมก็เลยเลือกออกแบบว่าที่จอดรถเนี่ยต้องจอดขนานเลยจอดขนานกับถนน เหตุผลของผมก็คือ เวลามีคนขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับเขาจะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ยมันเต็มอยู่สม่ำเสมอใช่ไหมครับถ้ามันเต็มอยู่สม่ำเสมอแสดงว่าอะไรครับคาเฟ่นั้นมันไม่ใช่คาเฟ่ร้างพอมันไม่ใช่คาเฟ่ร้างแสดงมันมีลูกค้าลูกค้าคนต่อไปเนี่ยเขาก็จะมั่นใจในการลงมาคาเฟ่ของเรา แล้วก็รู้สึกได้ว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยมีอะไรดีนะครับอันดับแรกคือผมเอารถเนี่ยมาเรียกคนเข้าคาเฟ่ก่อน และพอเรามาทำอาคารแบบนี้เสร็จปุ๊บในเวเคชั่นเนี่ยครับมันต้องมีคนมาคาเฟ่เนี่ยค่อนข้างเยอะพอเห็นภาพไหมครับพอมันมีค่อนข้างเยอะเนี่ยครับผมก็เลยต้องเตรียมพื้นที่จอดรถไว้อีกพื้นที่จอดรถของผมเนี่ยครับผมทำเป็นอันนี้คือเป็นโซน external external ก็คือคนใครก็ได้ที่จะมาจอดรถเนี่ยจะมาจอดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย แต่คนที่จะเข้ามาเฉพาะ vacation เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นประตูเปิดปิดนะครับวันธรรมดาเนี่ยครับให้จอดแค่นี้พอ ถ้ามีเยอะค่อยเข้ามาจอดข้างใน แต่ถ้าไม่มีเยอะข้างในจะถูกปิดไว้พอเห็นภาพไหมเราสามารถแบ่งเฟสได้ อันนี้คือวิธีการจอดรถที่ผม split ไว้ สอง ส่วน แต่ถ้าใครจะเข้า poolvilla นี่เราจะมีประตูอีกหนึ่งอันนะครับเป็นประตูที่สามารถเข้า poolvilla เนี่ยจะเป็นส่วนตัวแล้วใน poolvilla เนี่ยครับเราก็จะจอดอีก สี่ คัน แล้วก็จะมีรั้วต้นไม้มีรั้วเตี้ยไว้นะครับเพื่อป้องกันแบ่งโซนข้างหน้าและข้างในได้ ส่วนตรงนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เป็นรถ service ในกรณีที่ไม่มีคนเข้ามาใช้อาคาร ไม่มีคนมา service เราสามารถเปลี่ยนแปลงให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถเพิ่มได้อีก